สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ผู้นำหัวโบราณ เกิดวันพฤหัสบดี พญานาคประจำวันเกิดท่าน คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดพญานาคประจำตัวของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับพญานาคประจำตัวของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีคือพญาศรีสัตนคราช อยู่ที่ลานศรีสัตนคราชตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นผู้นำชอบสั่งสอนคนอื่น มากกว่าจะให้ใครมาสั่งสอนตัวเองนะคะ บางครั้งก็หัวโบราณ แต่เป็นคนเจรจา มักจะมีเหตุมีผลอย่างลึกซึ้งมากเป็นพิเศษ มีเหตุผลน่าเชื่อถือ จึงมักจะเป็นคนที่นับถือของผู้คนร่วมงาน หรือว่าคนรอบข้างเสมอค่ะ ช่างพูดและจริงใจ ดิ้นรนต่อสู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง มากกว่าจะคิดพึ่งพาอาศัยคนอื่น อารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอย จึงทำให้ทำอะไรรวดเร็วหรือชักช้า ขึ้นอยู่กับอารมณ์ว่ามีความอินกับเรื่องนั้นหรือไม่ในขณะนั้นค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบการสั่งสอนจู้จี้จุกจิกจากคนอื่น ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง บางครั้งอาจจะมองว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงได้นะคะ ควรเปิดใจรับฟังมุมมองคนอื่นบ้าง ก็จะเป็นผลดีกับตัวเองค่ะ ชอบทำงาน ออกแบบงาน วางแผนกลยุทธ์ต่างๆ หรืองานที่เป็นด้านเฉพาะตัว เป็นคนรักในศักดิ์ศรีของตัวเอง เวลาโมโหก็มักกำเริบ พูดไม่ยั้งคิดเหมือนกัน ตรงจุดนี้ต้องระวังนะคะ ภายนอกอาจจะดูเป็นคนอ่อยๆ แพรวๆ แต่จริงๆ แล้วเป็นคนค่อนข้างอ่อนไหว คนเกิดวันนี้ถึงจะดูอ่อยเก่งก็จริง ดูเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอต แต่รักใครแล้วรักจริงจังมากค่ะ ไม่ชอบการนอกใจและการถูกหักหลัง เป็นคนที่รักครอบครัว รักพี่น้อง เวลาพี่น้องหรือครอบครัวมีปัญหา มักจะพร้อมช่วยเหลือ มีทฤษฎีของความรักที่ค่อนข้างจะจริงจังมาก คนโสดมักโดนเทวดาแกล้ง จึงมักจะพบความรักที่ต้องหลงรักเขาข้างเดียวเป็นส่วนมาก คนที่เขารักเราเราก็ไม่ประทับใจ คนที่เขาไม่แยแสก็มักจะไปปักใจหลงรักเขานะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเปิดพญานาคและนิสัยประจำตัวของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ